มุมนี้สวยไหมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์นะฮะสำหรับวันนี้นะครับมีงานส่งที่ มาพอดีพอดีกับอีกหนึ่งคันนะสำหรับรถ Honda Civic นะฮะตัว RS ตัว FE นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับ เป็นตัวยอดนิยมอีกแล้วนะครับซึ่งออกมาค่อนข้างเยอะมากแล้วก็มีความแรงนะครับมีความสวยที่ไม่แพ้กับรุ่นพี่เลยทีเดียวเดี๋ยวผมขอเช็คเสียงนิดนึงนะ โอเคเสียงชัดแจ๋วนะครับวันนี้ผมขอใส่หูฟังนะเพื่อจะได้ ฟังเสียงตัวเองตลอดนะเพื่อจะได้รู้ว่า เสียงเนี่ยขาดตกบกพร่องไปตรงไหนผมจะอธิบายไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับรถที่ อยู่ในความนิยมตลอดกาลกับโมเดลนี้นะฮะ Honda Civic ไม่ว่าจะเป็นเจเนอเรชันไหนก็ตามนะครับเป็นรถที่ ถูกใจวัยรุ่นทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะใช้งานไม่ว่าจะพาไปเที่ยวไม่ว่าจะขับรถทางไกลขนาดที่เหมาะสมไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปไปทั้งครอบครัวก็ได้จะซิ่งไปคนเดียวก็ได้นะครับแล้วก็มีความแรงในระดับที่จะบอกว่าไม่แต่งก็แรงอ่ะนะยิ่งแต่งก็ยิ่งแรงนะครับยิ่งเป็นเจเนอเรชันที่แล้วเนี่ยโอ้ออกมามากมายจริงๆก็ไม่ว่าจะเป็น FC FK ก็ตามตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะ FE เนี่ยก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหน้าตาเนี่ยก็จะดูแบบสุขุม ลึกนะฮะมากๆขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกไม่ตัวเลือกเด็ดเป็นอีกหนึ่งโมเดลเลยนะ เชื่อว่าได้รับความนิยมแน่นอนนะกับคันนี้นะครับเป็นคันแรกด้วยของทางร้านนะครับที่ได้มาเคลือบแก้วนะครับ ตัวรถนะครับเป็นตัว เวอร์ชัน FE ตัว RS นะครับก็เป็นตัวท็อปสุดในไลน์นะครับแต่สิ่งที่เห็นก็คือหลายๆส่วนเนี่ยถ้าเป็นสีดำมันจะมองไม่ออกแต่ถ้าเป็นรถสีขาวซึ่งคันจะเป็นสีขาวมุกนะฮะขาวมุกตัวนี้ ชิ้นส่วนอื่นที่จะมองบ่งบอกถึง RS นอกจากโลโก้แล้วเนี่ย กระจังหน้าก็แตกต่างไปนะครับแล้วก็เรื่องหูกระจกที่เป็นสีดำมือจับสีดำสปอยเลอร์สีดำนะครับแต่นะครับจะทำยังไงให้สีมันดูแลดีตลอดเวลานะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องของสีขาวมุกหรือสีขาวเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะมองว่าทำความสะอาด ทำให้เงาอ่ะค่อนข้างยากแต่ผมอ่ะบอกว่าไม่ใช่เลยดู คุณเห็นไหมผมพยายามให้ส่องหน้าตัวเองเนี่ยให้รู้ว่าแสงไม่ได้แตกต่างกันมากแล้วก็แสงที่อยู่ที่ตัวรถมีความเงาระดับที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวสำหรับสีขาวก็เงาได้ที่ผมบอกนะมันเงาได้จริงๆแล้วก็เงาได้ดีกว่าหลายๆคันแต่ว่าพอดีว่าแสงมันสว่างมากและถ้าเอาบาไปออกแดดเนี่ยผมจะต้องใส่แว่นตาดำเลยนะเพราะมันสว่างจริงๆนะพามาดูข้างในผมขอกลับกล้องเป็นกล้องหลังนะครับ พามาดูคันนี้นะครับสำหรับรถ Civic RS นะฮะตัวนี้เป็นตัว FE ตัว 2021 นี่เองนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วครับกับการเคลือบแก้วนะครับในสเต็ปเมกาเซรามิกนะครับความเงางามที่แผดออกมาจากเมทัลลิกด้านในของสีเห็นไหม ถ้าออกแดดหรืออยู่ในยามค่ำคืนแล้วเจอแสงไฟเนี่ยก็จะสวยงามมากเลยยิ่งเจอแดดแสงสวยนะผลึกของเขาจะค่อนข้างสวยเลยแล้วก็มีความตึงผิวมากขึ้นเห็นไหมครับ หลังจากที่เราเคลือบแก้วนะครับใน step Mega Ceramic หรือ Mega Pro Mega Ceramic Pro แล้วเนี่ย หรือตัวใดแพ็กเกจใดของทางร้านเราก็ตามตัวสีผิวเนี่ยจะมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลเพราะว่าน้ำยาเนี่ยจะแทรกซึมเข้าไปในตัวสีระดับหนึ่ง แล้วก็มีปฏิกิริยาที่ค่อนข้างรวดเร็วเกิดจากนะครับระบบอินฟราเรดที่เรา ใส่ในเวลาที่ รอจะแห้งเพราะนั้น ระบบอินฟราเรดมีความสำคัญกับน้ำยาเคลือบแก้วของ mega shield มากๆนะครับเพื่อให้รถเนี่ยออกมาเซ็ตตัวได้ค่อนข้างดีอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้หรือทุกๆคันที่เห็นนะครับ นี่คือกระบวนการทั้งหมดนะฮะที่เราอยากจะให้หลายๆคนได้ดูนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามเวลาลูกค้ากังวลว่าจะไวไปหรือเปล่าจะเร็วไปไหมไม่ไวไปครับเป็นเวลาปกติเวลามาตรฐานเวลา1วันก็คือ24ชั่วโมงลูกค้าส่งรถคันนี้ช่วงสายๆของเมื่อวานวันนี้บ่ายแล้วนะ มันเลย24ชั่วโมงไปแล้วแสดงว่าผมทำนานด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าถ้าคันไหนมีอุปสรรคนะครับที่ผมเคยบอกว่ารถคันไหนที่เป็นรถป้ายดำหรือใช้งานมาแล้วระดับหนึ่งจะต้องมีการขัดมีการเตรียมผิวก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปอันนี้ก็จะใช้เวลานานมาก อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้หลายๆคนดูครับใครที่จำ texture ของล้อแม็กได้มั่ง นะก่อนหน้านี้เป็นสีดำด้านตอนนี้มันก็เป็นสีดำด้านครับแต่ดำด้านมันจะดูมันๆเงาๆซึ่ง ดำด้านมันๆเงาๆมันไม่ได้เกิดจากน้ำมันทาล้อนะฮะ มันคือน้ำยาเคลือบแก้วนะครับที่ทำให้สีดำด้านเนี่ยดูเข้มดูฉ่ำขึ้นนะครับทำให้เวลาในการทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับผงเบรกติดเกาะน้อยลงนะครับแต่ว่าในส่วนของการเคลือบแก้วที่ผิวนะจะบอกไว้ก่อนว่าผลพลอยได้ที่ได้คือหลังจากการเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยปฏิกิริยาในการที่ผงละอองผงเบรกจะมาเกาะตัวรถเนี่ยยากขึ้นเพราะว่าหนึ่งนะไฟฟ้าสถิตอ่ะมันก็ไม่สถิตที่ตัวผิวแล้วนะครับมันก็จะมีตัว coating ซึ่งเป็นเคลือบแก้วเนี่ย coat ไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับทำให้เวลาที่มันติดเกาะติดได้ยากขึ้นนะฮะแล้วก็ถึงจะติดเนี่ยเราก็รีมูฟออกได้ค่อนข้างง่ายนะเป็นปฏิกิริยาต่อเนื่องเลยทีเดียวหลังจากใครที่ทำเคลือบแก้วไปแล้วอยากจะให้พามาดูได้เห็นปะผลึก metallic นะเต็มไปหมดเลยนะทำไมต้องให้ดูในห้องนี้ถ้าออกแดดตอนนี้มองไม่เห็นนะครับต้องพามาดูในห้องมืดแล้วให้แสงเนี่ยเฉพาะเนี่ยส่องเข้าไปที่ตัวสีผิวมันก็จะเห็นเป็น metallic อย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้นะครับ เห็นไหมเป็นเหมือนกับหนังพญานาคนะฮะหนังปลาหนังพญานาคซึ่งสีของ Honda เนี่ยปีหลังๆก็ไม่ธรรมดานะครับนี่เป็นเพียง Civic นะฮะ ถ้าบอกว่า Civic รุ่นนี้จะมีความสีหนากว่า Civic FK FC ก่อนหน้านี้ ผมบอกได้เลยว่า FC FK เนี่ยขัดลงไปที่ผิวถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยขัดเยอะไม่ได้เลยนะ ขัดเยอะแล้วสีขาวมุกหายไปเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับ ซึ่งผมว่าเขาน่าจะมีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสีเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับ Accord แล้ว แต่ Accord ปีใหม่ล่าสุดผมยังไม่เคยได้ทำมั้ง ก็ยังไม่ได้เห็นว่าสีมันหนาขนาดไหนส่วนใหญ่ทำแต่ Camry นะครับ โอเคนะสำหรับคันนี้พามาดูรอบๆคันแล้วก็สวยนะ เห็นไหม ผมก็กลับมาดูหน้าผมเหมือนเดิมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเคลือบแก้วนะครับ อยากให้รถของเราเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ ตัวรถอยู่กันนานๆ ตัวสีก็อยากให้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เป็นทุกคนนะฮะเรายังแก่ได้ เราก็อยากจะดูแลผิวให้มันไม่แก่ ให้มันดูสด ให้มันดูใส ให้มันดูเด็กตลอด ตัวรถยนต์ก็เช่นกันครับ จะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ถ้าลูกค้าดูแลดี หรือมีเทคโนโลยีที่คอยปกป้องตัวผิวรถเนี่ย ผมเชื่อว่ารถหลาย ๆ คันนะครับ ก็จะออกมาดูแลดีอย่างนี้ทุกๆคันเลย แล้วก็ลูกค้าของผมมันหลาย ๆ คนนะ ดูแลรถดีมากนะครับ ดูแลรถดีมากๆ ซึ่งจะบอกว่าแทบจะยอมแพ้ลูกค้ากันเลยทีเดียว เพราะว่ารถแต่ละคันที่ออกมาเนี่ย ยังสวยยังสะอาด ยังดูดีอยู่เลยเห็นไหม และผมเชื่อว่านะครับ อีกหลาย ๆ คนที่ต้องการการดูแลรถนะครับ นอกเหนือจากที่เราดูแลเองแล้ว ผมยังสนับสนุนให้ลูกค้าทุกคนดูแลรถด้วยตัวเองนะกับอีกหนึ่งอย่างถ้าลูกค้าดูแลไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นในการขัดสีก็ตามเอายางมะตอยออกก็ตาม หรือ อยากจะปรึกษาเรื่องความเงาของรถผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสียงรถสวยนะครับ รับปรึกษาปัญหารถไม่เงานะฮะใครที่ต้องการอยากให้รถเงาๆและอยู่กับเราไปนานๆนะครับ ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้ คันนี้เคลือบแก้วเมกาเซรามิกโปรนะฮะกับรถ Honda Civic FE ตัว RS นะครับ ปี 2021 โชว์ความสวยงามกันแต่เพียงเท่านี้ วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ เงาไหมเงาไหมเงาเนาะเห็นไหม อยู่มุมไหนก็สวยนะครับ สวัสดีครับ